ใครที่หารถครอบครัวอยู่นะครับ ปาเจโร่ถือเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆนะครับณเวลานี้ ปีไม่เก่ามาก อะไหล่ก็หาง่ายนะครับ ที่สำคัญราคาถูกมากๆ เดี๋ยวเราไปฟังราคาท้ายคลิปกัน ไปดูรอบคันก่อนครับ เห็นไหมแม็กเมิกมีนะครับ บันไดข้างเดิมมี ฟังเสียงนะครับ บางๆเลยนะ รถไม่มีทำสีหนานะครับ ไม่ต้องห่วงเลย อ่าดูแชสซีหน่อยแชสซีเป็นไงเห็นไหมครับแชสซีถือว่าสวยเลยนะ ซุ้มลงซุ้มล้อก็สวยนะครับ ไม่มีผุนะ ไม่ต้องห่วงครับ ข้างหลังเป็นไง เห็นไหม ฝาหลังสวยนะครับ อ่า ลองดูนะครับ อ่า ข้างหลังฝั่งนี้เป็นไง บันไดข้างมี อ่า ฟังเสียงนะครับ ฝั่งนี้บ้าง ประตงประตูเห็นไหมครับ เสียงบางๆรอบคันครับ ไม่ต้องห่วงเลย อ่า ดูแชสซีข้างหน้าบ้าง เห็นไหมครับ แชสซีสวย เห็นไหมครับ ซุ้มล้อสวยเลย ไม่มีผุนะครับ กระจังหน้า ไฟซีนอนนะครับ เห็นไหม อ่า ตัดมงตัดหมอกมีครบครับ ฟังเสียงฝากระโปรง อ่า บางๆ เห็นไหมครับอ่าดูขอบหลังคาหน่อย ขอบหลังคามีผุไหม ถ้าผุน้ำอาจจะเข้าต้องดูดีๆนะครับ เห็นไหมไม่มีผุเลย หลังคาสวยนะครับ อ่า เรามาชมภายในบ้าง ภายในคันนี้เห็นไหมครับ เบาะหนังเดิมจากโรงงานเกียร์ออโต้นะครับ เห็นไหมเบาะหนัง คอนโซลกลาง เห็นไหมครับ รถยังสวยอยู่เลยนะครับ ภายในแบบนี้นะ พรมเป็นไง เห็นไหมครับ เปิดดูพรมสะอาด อ่า เห็นไหมครับ แผงประตูไม่มีแตกหักนะอ่าดูข้างหลังบ้าง ข้างหลังก็เป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับ เบาะหนังเดิมจากโรงงานนะ พวกนี้ อ่า ข้างหลังเป็นไง อ่า ข้างหลังเบาะหลังนั่งได้อีกสองที่นั่งนะครับ มีแอร์ด้วยนะ เห็นไหมตรงนั้น รถนั่งสบายอะครับ เป็นรถครอบครัวเลย ใช้สะดวกนะครับ อ่า มาดูข้างหลังบ้าง เปิดมาข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เอาของไว้ได้ เบาะข้างหลังเห็นไหมครับ มีเบาะกลาง เบาะหลัง เบาะหลังเนี่ยสามารถพับได้ด้วยนะครับ พับแล้วเราจะบรรทุกของได้นะ พับแบบที่ผมพับนะครับ ลองดูนะ เห็นไหม มันพับแล้วเรียบเลยนะครับ ไม่เหมือน Fortuner ครับ ต้องเอาเบาะไปห้อยไว้ข้างบนอันนี้ ปาเจโร่มันจะเรียบไปเลย และไอ้เบาะแถวกลางก็พับขึ้นไปได้อีกด้วยนะครับ จริงๆแล้วนะ เห็นไหม ลองดูนะครับ พื้นที่ใช้สอยมันเยอะมาก เอาเรามาดูโครงสร้างบ้าง เม็ดอาร์คอยู่ครบ เห็นไหมครับ เม็ดอาร์คจุดนี้ต้องดูนะครับ ถ้าหายไปรถโดนหนักนะครับ ไปดูรถที่ไหนเปิดจุดนี้ดูก่อนเลยนะ ผมบอกไว้ก่อนนะครับ อ่า เห็นไหมดูก็ต้องดูสี่ด้านนะครับ อ่า ดูอยู่ครบ เม็ดอาร์คต่างๆนะครับ จุด spot แล้วแต่คนจะเรียกนะครับ เห็นไหม เส้นสายต่างๆนะครับ ตรงต้องตรงนะ ดูข้างหลังเปิดมาเม็ดอาร์คอยู่นะครับ เห็นไหม ดูต้องดูรอบคันนะครับ น็อตต่างๆ เห็นไหม สวยเลย เม็ดอาร์คอยู่ครบครับแบบนี้ ท้ายไม่มีโดนหนักแน่นอน อ่า ดูฝั่งนี้บ้าง ดูนะครับ อ่า อยู่ครบ เห็นไหม ซอกต่างๆ ไม่มีสนิม ไม่มีถอดนะครับ สติ๊กเกอร์เดิมจากโรงงานอยู่ไหม ยังอยู่นะ อ่า เห็นไหม อยู่ครบครับ ดูข้างหลัง เปิดข้างหลังดูอีก อ่า ก็ดูครบสี่ด้านแล้วนะครับ อยู่ครบหมดซอกต่างๆ ไม่มีสนิมนะครับ อ่า ลองดูได้เลย ต่อไปเรามาดูห้องเครื่องบ้างนะครับ เปิดห้องเครื่องมาเราดูคันหน้าก่อนเลย เห็นคันหน้าแบบนี้นะครับ เม็ดอาร์คนะครับ จุดอาร์คต่างๆ อยู่ครบหมด ถ้าจุดนี้ไม่อยู่แปลว่าโดนคานหน้านะครับ คานหน้าสำคัญมากต้องดูดีๆเบรก เอ บี เอส นะครับ อ่า ตัวถัง เห็นไหม ตัวถังต่างๆ ที่ดูที่ผมชี้นะครับ ยังสวยอยู่เลยคานข้าง อ่า เป็นไฟซีนอนนะดูข้างบนฝากระโปรง รอยอาร์คตรงนี้ก็อยู่นะ อยู่ครบครับ เห็นไหมผมจะชี้แต่รอยอาร์คนะครับ อ่า ลองดูเครื่อง เครื่องเป็นเครื่อง ดี ไอ ดี นะครับ เป็นเครื่อง Common Rail เครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ ดีเซลนะ ไม่ใช่เบนซินนะครับ เครื่องดีเซล ดูเครื่องไม่มีหยดไม่มีเยิ้มนะ เห็นไหมหน้าเครื่อง สวยเลยนะครับ สภาพเครื่องแบบนี้นะ ฝาสูบไม่มีเยิ้มนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาย้ำละเอียดรถคันนี้กันที รถคันนี้เป็น Mitsubishi นะครับ ปาเจโร่ เครื่อง สองจุดห้า Common Rail ดีเซลนะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด นะฮะ คันนี้ผมขายแค่ สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน เท่านั้น ถูกมากๆนะครับ ราคานี้เลยนะ ใครสนใจโทรมาได้เลยที่ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง เต็นท์เป้รถสวยตั้งอยู่ที่อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี